สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาถอดฝาครอบประตูของ Toyota เอ่อตัวนี้เป็น ยาริสนะครับผม ยาริสมีถอดปะ ดูก่อน ยาริสนะครับผมนี่ไข่ว่าเป็นมี อ่ะ เดี๋ยวขัน สกรูตรงนี้ หนึ่งตัวนะผม แล้วก็ตรงนี้อ่ะมาใกล้ๆ ตรงนี้จะเป็นกิฟแบบนี้นะเป็นกิฟล็อก เสร็จแล้ว เราก็ดึง ที่ฝาครอบนี้ครับผมดึงฝาครอบออกจะเป็นกิฟ แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วมันจะมีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้ หนึ่งตัว เห็นไหม ไม่ขึ้นมา เดี๋ยวก็ร่วงหายคอยดูนะให้ขึ้นไม่ขึ้น แล้วก็ดึง
มันมีสองชิ้นเหรอ
โอ้ยอยู่นี่อีก อยู่นี่อีกหนึ่งตัวทุกคน
มันมีสองชิ้นเหรอ
ถอด เดี๋ยว เดี๋ยวถามแป๊บนึงคุณพี่นับเพื่อนครับ เดี๋ยวถามแป๊บนึงเดี๋ยวผมถอดต้นนี้แป๊บนึง ไปควง ไปควงงัดคลิปหน่อย เดี๋ยวถอดเบื้องอะไรมึงนี่แป๊บ มันถอดยากจัง เอา อืม โอ้ โอ้บาดมือเลย บาดมือเลย ถึงวงนี้ โดนตรงนี้บาดมือเลยเอาเอาน้องๆก็ระวังด้วยนะครับผมเอามีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้ตัวนึงจะดูไหนไอ้โค้งมา อ่ะหลบ อ่ะดึง
มันจะมีไข่หรือเปล่าอะไร
โอ้ ฝาครอบอะ
ติดอะไรอ่ะ
หืม
ติดสลิง
ไอ้ท่าไหน โอ้ยเห็น อ่ะ
ติดฝั่งนี้ไง
โอ้ย มีอีกตัวหนึ่งเอาวะ อยู่นี่ อีกนี่อีกตัวหนึ่ง
มีน้ำหมากนะ
เออ โอ้มีสามตัวเลยนะ โอ้ทำไมมีเยอะใช่ไหม เอามันจะหมดแล้วนะ ติดตรงไหนอีก
ติดตรงนี้ ตรง อะไรมันหลุดไอ้ตัวนี้หลุดหรอ
อืม
มันหักนี่นี่เห็นไหม ใช่ไหมตัวล็อกอะ
เออมันหัก
แล้วจะมีขายไหมอะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปนี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปตาม
เอาหยอดกาวไม่ได้เหรอ
ไม่หายเหรอ
<laughs> ล็อกล็อกไปล็อกมาก็หลุด
นี่ไงมันล็อกไม่ได้
จะล็อกได้ไงนี่มันหักอะหลุดมาด้วยเลย
เปิดได้
มันจะมีขายแล้วเราจะเอามาใส่ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ ตอนใส่จะใส่ยังไงอะ
เอา
อุ้มต้องถอดหมดเลยนะ
เจ๊ อันนี้ อันนี้ต้องสายอู้อันนี้ยากอยู่
ยากเลยดิ
น่าจะซื้อทั้งก่อนเลยละมั้ง
วางอะไรเนาะมันไม่มีขายหรอกแค่ตัวนี้จะมาใส่ยังไงอ่ะจะใส่ยังไงอันนี้ก็ตุ่ม
อืม อ่ะงั้นให้คุณพี่ไปเอาโคชิด เดี๋ยวนี้เราจะล็อก
อันนั้นก็
อ่ะล็อก
เขาล็อกจน
นี่ล็อกแล้ว
ดึงไปดึงมาจน
ปลดล็อกเปิดได้ แต่ทีนี้ อันนี้ล็อก อันนี้ทำงานได้แต่ไอ้เบ้า เบ้านี้ เบ้านี้ต้องรอแกะตรงนี้ดูก่อน อ่ะเอาโคชิให้คุณพี่ เอาถ่ายรูปไว้ก่อน อันนี้มันหักทั้งคู่เลยนะอันนี้ก็หักนะ